เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณ FC อย่างสูงนะครับที่ ทุกท่านเข้ามากดไลค์ให้กดแชร์ให้ หลายคนก็เข้ามาทักทายเสนอขายเหรียญจำหน่ายให้ก็ต้องขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งคงเข้ามาพูดถึงเหรียญนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเหรียญนี้ครูโด่งก็ยังรับซื้ออยู่หลายคนก็ยังเข้ามาสอบถามว่าครูโด่งเหรียญพ.ศ.นี้ยังรับซื้ออยู่ไหม ก็ต้องบอกว่าเหรียญพ.ศ.นี้ครูโด่งยังรับอยู่นะครับแล้วก็เหรียญนี้ครูโด่งให้ราคา ตั้งแต่ 10,000 จนถึง 15,000 บาทไม่ต้องดูอะไรมากเลยดูเพียงแค่ปีพุทธศักราชเท่านั้น ถ้าเกิดใครมีนะครับดูข้อมูลก็สามารถติดต่อมาที่โด่ง SC 2375 เป็นไลน์ ID นะครับหรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่เราใช้คำว่าเราก็อยากได้ มาอยู่โดยตลอดนะครับก็ตอนนี้ยังไม่ได้มาแต่ก็มีคนสอบถามมา ปฏิเสธกันไปก็มีโอ้ยบางเหรียญราคาที่เสนอขายมาโหสูงมากนะครับแต่ก็ปฏิเสธไปก็ลองลองดูเหรียญที่ครูโด่ง มาใช้คำว่าประกาศรับซื้อวันนี้ขอเน้นย้ำเน้นเตือนอีกครั้งนะครับก็คือเหรียญ50 สตางค์ปี 2530 เหรียญ50 สตางค์ปี 2530 ก็ถือว่าเป็นเหรียญหายากลำดับต้นๆของเหรียญในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับที่เป็นเหรียญ หายาก ต้องบอกว่าเหรียญนี้นะครับสมัยที่ครูโด่ง เริ่มสะสมใหม่ๆยังเสียดายอยู่เลยมีคนเสนอขายมาให้ 8,000 เราไม่รับ ตอนนั้นเราไม่รับนะครับ ตอนนี้ 15,000 ยังสู้เลย 15,000 บาทยังสู้เลยนะครับสำหรับเหรียญ ปี 2530 ก็คือเราอยากได้อะแต่ตอนนี้เราก็สู้อยู่นะครับอยากได้ก็ตามหากันไปมีเพื่อนๆหลายคนส่งเหรียญปี 2531 ที่แต่งหัวเป็น 2530 เข้ามา ก็อย่านะครับหลีกเลี่ยง คือมันมองไม่ยากละครับถึงแม้จะใช้เครื่องมือเจียระไนนะครับหรือว่าจะใช้เครื่องจักร เรามันมีวิธีการตรวจสอบหลายอย่างก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยถ้าเกิดมีแล้วก็ต้องการขายต้องการจะจำหน่าย 15,000 บาทสำหรับเหรียญ UNC 10,000 ถึง 13,000 บาทสำหรับเหรียญผ่านการใช้งาน ลองดูนะครับเผื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มีเหรียญและต้องการจำหน่ายขายเหรียญ ทุกครั้งครูโด่งพูดเสมอนะครับการสะสมเหรียญสะสมธนบัตร ถ้าจะซื้อก็ต้องศึกษา ถ้าจะซื้อมาเพื่อเก็งกำไรนั่นหมายถึงว่าคุณจะต้อง ยอมรับกับการเสี่ยงที่จะต้องขาดทุนด้วยอย่างที่ครูโด่งสมัยก่อนนะครับซื้อมาก็นอกจากความรักแล้วก็คาดหวังว่าวันหน้าราคาจะสูงแต่ปัจจุบันนี้ราคาก็ร่วง ลันต่ำลงมาก็น้ำตาร่วงน้ำตาเล็ด ก็ไม่เป็นไรมันทำให้เรามีความรู้มีประสบการณ์เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับลองดูนะครับถ้าเกิดใครมีเหรียญปี 2530 อย่างที่ครูโด่งบอกนะครับเหรียญ UNC 15,000 บาท สำหรับเหรียญผ่านการใช้ 10,000 ถึง 13,000 บาทลองดูนะครับเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องใช้ในการตัดสินใจคลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.